เป็นเมนูที่ดีที่สุดในวันที่ฝนตกหนักนะคะ บ้านใครฝนตกเหมือนพี่ไก่บ้างคะ วันนี้ฝนตกหนักมากเลยค่ะ พี่ไก่ไปข้างนอกมานะคะ ให้พี่กุยเนี่ยเตรียมเครื่องต้มมาม่าไว้นะคะ พี่กุยก็จะสับหมูให้นะคะ แล้วก็มีปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกวันนี้ได้มาสดมาก แล้วก็กุ้งสดนะคะ นี่พี่กุยเขา create ให้ค่ะ เอาหมูสับนะคะ ยัดลงไปในตัวปลาหมึกค่ะ และอันนี้ก็คือมาม่านะคะ มาม่าพี่ไก่จะใช้มาม่าเกาหลีนะ เส้นมันจะเหนียวนุ่มหน่อยนะคะ ทานกันห้าคนค่ะ <laughs> พระเอกของเรานะคะก็คือน้ำต้มยำเข้มข้นแบรนด์รัญจวนค่ะ หนึ่งถุงใหญ่จะมีสองถุงเล็กแบบนี้นะคะ วันนี้พี่ไก่ใช้ถุงเล็กๆพอค่ะ สามร้อยมิลลิลิตร ดูสิคะเข้มข้นขนาดไหน ผสมน้ำลงไปประมาณหนึ่งลิตรนะคะ อัตราส่วนเนี่ยปรับกันได้เปลี่ยนกันได้นะคะ หนึ่งต่อสี่ แล้วแต่ค่ะ ถ้าทานเผ็ดก็หนึ่งต่อสามก็พอนะคะ นี่วันนี้พี่ไก่ตั้งใจใช้เตาไฟฟ้าเลยนะ เพราะว่าคิดว่าบางทีนะคะเพื่อนบางคนอาจจะอยู่หอพัก อยู่อพาร์ตเมนต์ อยู่คอนโดนะคะ หรือน้องๆเพื่อนๆอยู่หอ เป็นนักศึกษาอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้แหละค่ะง่ายที่สุด เตาไฟฟ้านะคะ พอน้ำเดือดแล้ว พี่ไก่ก็จะใส่ปลาหมึกค่ะ พอเดือดเสร็จก็ใส่มาม่าแล้วก็กุ้งลงไปนะคะ ต้มพอประมาณนึงนะ อย่าเพิ่งให้เส้นมาม่านิ่มเกินนะ แล้วก็เคาะไข่ใส่ไปสักสามฟองค่ะ วันนี้เรากินกันห้าคนนะคะ แค่นี้เสร็จแล้ว โรยต้นหอมผักชีอะไรก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ อันนี้มีน้องตะโกนมาพี่ไก่หนูอยากได้น้ำข้น พี่ไก่ก็เลยเอานมจืดนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงค่ะ โอ้โห ในวันที่ฝนตกหนักๆ เสียงฝนซาซานะคะ อากาศเย็นๆ เนี่ยค่ะ ต้มยำมาม่าแบบอุ่นๆท้องนะคะ น้ำต้มยำรันจวนเนี่ย นอกจากต้มยำแบบนี้ได้แล้วนะคะ ก็สามารถนำไปผัดข้าวได้นะคะ เอาไปทำอะไรได้อีกตั้งหลายอย่างนะคะ แล้วพี่ไก่มั่นใจค่ะ ว่าทุกคนต้องชอบไม่แพ้น้ำแกงส้มใต้กับน้ำแกงส้มภาคกลางแน่นอน พี่ไก่อยากให้ลองนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ ของไม่ดีพี่ไม่ทำค่ะ